ถึงแล้วค่ะที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต เมื่อกี้ลงเครื่องมาหนาวมาก แล้วก็เมื่อกี้ตอนเราเข้ามาใช่ไหมตรงผ่านตม.โดนถามด้วย เขาก็จะถาม พอดีเราขอวีซ่าเป็นเนเธอร์แลนด์แต่ว่าทำไมมาลงที่เยอรมันก่อนอะไรแบบเนี้ย ก็บอกเขาว่าเราจะไปต่ออีก3ประเทศ มาที่นี่เป็นที่แรกเขาถามว่านอนกี่วัน แล้วก็เอาเงินมาเท่าไหร่ แล้วก็ขอดูแผนท่องเที่ยว ขอดูใบจองตั๋วรถไฟอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยรอดมา
รถเข็นที่นี่ให้เก็บตังค์ด้วย1 ยูโร
เออใช่ แล้วก็รถเข็นที่เนี่ย รถเข็นสนามบินแท้ๆนะ แต่ว่าต้องเสียตังค์ด้วย ถ้าเกิดใครจะใช้อ่ะ ก็ต้องหยอดเหรียญในตู้นั้นนะ1 ยูโรเพื่อจะใช้รถเข็น แต่ทีนี้เราอ่ะไม่ได้หยอด ไม่ได้กินเงินเราหรอกนะ เดี๋ยวเราไปต่อ เนี่ยเรามาถึงพักหนึ่งแล้วแต่ว่า เรามัวแต่จัดกระเป๋าอยู่ แล้วก็เข้าห้องน้ำเราตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียวดูสนามบิน <laughs> อะไรจะเงียบขนาดนี้อะเงียบมาก
เงียบมากเลย
อ่ะเนี่ยมีอยู่แค่เราครอบครัวเนี่ย3คนแค่เนี้ย ไปเดี๋ยวไปเข้าเมืองต่อ ไปทางไหนไม่ได้ดูเลยอะ
Nothing.
นี่เราก็เดินออกมาจากข้างในแล้ว ข้างนอกก็มีคนนะปกติแต่ว่าไม่ถึงกับแน่นมากสนามบินก็ค่อนข้างเงียบๆแต่ก็มีของขายเยอะอยู่ เดี๋ยวเรากำลังจะหารถไป ในเมืองกัน แต่ปัญหาก็คือไกด์ไม่ได้ทำการบ้านมาเลย ไกด์บอกว่าดูวันต่อวันนะจ๊ะรอบนี้
ไปหารถไฟอ่ะเนี่ย
นี่ไงป้ายรถไฟขึ้นไปข้างบน มีลิฟต์ไหม
เฮ้ย No one.
ไม่ใช่อ๋อตรงไปตรงไป นี่ระหว่างรอพี่นนท์ไปหารถไฟอยู่ตรงไหนให้ดูราคาน้ำนะ อันเนี้ยบ้านเราขวด 12 บาทอ่ะ อันนี้ 3 ยูโรที่เยอรมันสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมัน น้ำขวดละ120 3 ยูโรหมดเลย ขวดละ120 บาทนะจ๊ะ เมื่อกี้ที่เราตามหาเราไปลง Terminal 2ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราก็หาว่ารถไฟอ่ะไปขึ้นตรงไหนทีเนี้ยเราก็หาไม่เจอแต่ว่าทีเนี้ย
สถานีรถไฟ ไปถาม
ใช่ไปถามเขาเขาเลยบอกว่าต้องขึ้นบัสอันนี้มาลงที่
Terminal 1
Terminal 1แล้วก็สถานีรถไฟอ่ะมันจะอยู่ที่นี่ แล้วก็Terminal 1 กับ Terminal 2อ่ะห่างกันประมาณ10 นาทีได้อ่ะถ้าเกิดใครที่แบบมา บางทีแบบขากลับอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมาลงผิดที่ได้นะ ไปเดี๋ยวเราไปตามหาสถานีรถไฟกัน อยู่ฝั่งไหนเอ่ยฝั่งนี้หรือเปล่าเห็นคนเดินไปทาง ไม่ใช่อันนี้ทำบี น่าจะเป็นอันนี้ไหม นี่ อันนี้บรรยากาศ ตอนนี้8 โมงเช้านะคะ มืดมาก ตอนนี้เราก็เดินลงมาถึงข้างล่าง รถใต้ดินแล้ว เดี๋ยวเราจะซื้อตั๋ว แล้วก็เข้าเมืองกัน นี่เราได้ตั๋วรถไฟเข้าเมืองมาแล้ว คนละ 4.9 ยูโร ประมาณ 200 บาท
10 กว่านาที
10 กว่านาทีถึง 10 กว่าโล 10 โลใช่ไหม
10 โล
นี่เดี๋ยวเรานั่งรอรถไฟเดี๋ยวเรารอรถไฟมาตรงนี้
12 นาทีถึง
แล้วเราจะขึ้นรถไฟไป ในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตกัน น้องเชอหนาวไหมคะ นี่เรามาถึงสถานีแฟรงก์เฟิร์ตแล้ว โอ้โห สูงมากเลยป๊าป๊า เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอก โรงแรมเราอยู่ที่แถวนี้เลย เราเดินจากสถานีรถไฟตรงนี้ไปได้เลย นี่เราขึ้นมาข้างบนแล้วตรง อยู่ที่สถานีรถไฟแฟรงก์เฟิร์ต Main Station ได้บรรยากาศคริสต์มาสมากเลยอะค่ะ
แฟรงก์เฟิร์ตเมน
เขาแบบว่าแต่งไฟประดับไฟ โอ้
หนาวไหมลูก หนาว
หนาว
ของจริงแหละวันนี้
หุยป๊าป๊าที่ขายอะไรอะ
โอ้ยจะ 9 โมงแล้ว เดินไปเดินมาสาย ยังไงเท่าไหร่
อุ้ยน้ำผลไม้น่ากินมากเลยอะ
3.2
3.2 4 ยูโร แล้วแต่น้ำ
3.4 5 แก้วใหญ่ โอ้ยดอกไม้ก็สวย
ร้านขายดอกไม้ นี่ต้นคริสต์มาส
โอ้เดี๋ยววันนี้เราต้องไปเดิน Christmas market ไม่รู้ โอ้ยทั้งเก็บไปหรือยัง
อ๋อ อยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ที่
อ๋อ อยู่ตรงจัตุรัส
ลูเมอร์ โอ้ยหนาว
บรรยากาศ หนาวมาก หนาวปากสั่น
ไปเชื่อ หอค้านี่
หนาวปากสั่น
ออกไม่อยู่ด้านขวา
ว้าว เดินออกมาแล้ว อันนี้เราอยู่หน้าสถานีแฟรงก์เฟิร์ต Main Station นะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน ตอนนี้9 โมงเช้านะ ยังมืดอยู่เลยอะ ว้าว นี่หน้าสถานี
เฮาบานฮอฟ แฟรงก์เฟิร์ต
แต่เราไปตามหาที่พักกัน หนาวมาก แบบว่า มือจะแข็งแล้วตอนนี้
หนาวขาไม่ได้ใส่เลกกิ้ง
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดใหม่ หนาวมากอะ
แต่เหมือนฝนตกไปนะ
ใช่ เหมือนฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้เลยอะ พื้นยังเปียกอยู่เลยอะ นี่ให้ดู โหย บ้านเมืองสวยงามมาก ป๊าป๊าเราไม่
พี่ต้องเดินข้างล่างล้อมันไม่ดี
ชื่อโรงแรมอะไรหรอ
คอนวอยอะไร
นี่เข้ามาแล้วข้างใน
เป้เอาไว้จอง
มีต้นคริสต์มาสด้วย
อ่ะ โอ้เยี่ยม
ห้องพักเรา โห
ไม่ได้ใหญ่แต่ก็โอเคไม่เล็ก
โอเคเลยอ่ะ นี่นะคะ
ห้องน้ำก็ดีมีอ่างด้วยนะ
ใช่ อ่ะ ที่นอน อันนี้คือละกี่พันนะ 3,000 3,500 อยู่หน้าสถานี เลย อ่ะ มีอ่างอาบน้ำด้วย ห้องน้ำกว้างอ่ะ มีไดร์เป่าผมให้
เชอ
มาเร็วนางแบบออกมาเร็วค่ะ
มีตู้เย็นด้วย
จริงเหรอ เฮ้ย ตู้เย็นไม่จำเป็นเราเอาวางข้างนอกก็เย็นแล้ว
ไม่ได้เปิด
นี่เราก็เอาของเก็บเข้าห้องพักเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะออกไปเที่ยวแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ เมื่อกี้ลืมดูนาฬิกา
10:30
อ๋อ 10:30นะ
สายแล้ว
แต่ว่าอารมณ์เหมือนแบบจะ5 โมงเย็นแล้วคือจะมืดอีกแล้ว
แสงไม่มี
เพิ่งสว่างปุ๊บก็จะมืด หุ้ยนี่ร้านอะไรสวยจัง
เมฆเยอะ
สีสวยนะ เราจะเดินเข้าไปเที่ยวในเมืองกัน
ลาตินพาเลต
วันนี้เราจะใช้เดินทั้งวันกันเลยในแฟรงก์เฟิร์ต หนาวมาก มือแข็งนะ ต้องใส่ถุงมือละ
โอ้ร้านผลไม้
โอ้ยเจอร้านผลไม้อยู่ใกล้ๆเลย
อ้าว 1 ยูโร 1 ยูโร
เฮ้ย
องุ่นกล้วย 1 ยูโรเซลมากกว่า
กล้วย 1 ยูโร
มันคงแบบเก่า
องุ่น 1 ยูโร เฮ้ยป๊าป๊า นี่ถ้าเรามีครัวสบายเลย ผักเต็มเลย
ไอ้นี่ ไอ้ลูกพวก กระบองเพชรเนี่ย ร้านเนี่ยถ้ามาเดินมืดๆเนี่ยซุปเปอร์มาร์เก็ตเลย
อุ้ยซุปเปอร์ใหญ่ด้วยอ่ะ อ๋อ นี่ไงป๊าป๊า อันนี้มีนะ อันนี้5 ยูโร เป็น เหมือนไส้กรอกปะ เหมือนไส้กรอกผ่าครึ่งหรือเปล่า
นี่ไม่แพงเท่า อิตาลีด้วยซ้ำนะ ไม่ใช่ว่าแพงไม่แพงกว่าสวิต เนี่ย 2.5 ยูโรครับ
เอ้ย เดี๋ยวแป้งจะชิมไอ้ลูกแดงๆอ่ะ ที่ว่าวันนั้นน่ะ ไม่รู้เรียกว่าอะไร
เนี่ยกิโลละ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ฟักทองไง
หรอทำไมมันคล้ายๆอารมณ์แคนตาลูปเลย
แคนตาลูปอ่ะ หนาวเหรอลูก
ตอนนี้เชอเงียบไปแล้วนะคะ
หนาวนี่อะไร5 ยูโร
ตะกร้า
พลาสติกอ่ะ
5 ยูโร
บ้านเรามัน20 บาทไหม <laughs> อันนี้200อ่ะ โอ้เป็นแบบ
เอาไปแต่งคริสต์มาสไง
โอ้ sorry
เอาไปแต่งคริสต์มาสไง เนี่ยทั้งนั้นเลย
ไม่หนาวเลย หนาวไหม
ตอนนี้เชอเงียบไปแล้วนะคะ หนาวไหมคะ หนาวไหม หนาวไหมคะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะแข็งแล้วนะคะ อุ้ย ตกใจหมดเลย
ต้องเออถูกใจ
นี่เราต้องไปถ่ายฝั่งนู้นน่าจะสวยนะป๊าป๊า
เนี่ย
อ่ะไฟเขียวข้ามไปก่อน
ยูโรยูโร
บ้านเมืองดูสงบมากเลย
เอ๊ะมีฝนตกหน่อยๆวะเนี่ย
ใช่ มีฝนตกหน่อยๆ
เอาร่มมา
เอามา นี่
นั่ง
นั่งป๊าป๊าขอถ่ายรูปตรงนี้หน่อย เจ็บตรงไหนลูกบอกแม่เจ็บตรงไหน เจ็บตรงไหนบอกแม่สิ เจ็บตรงไหนคะ เจ็บตรงไหน เจ็บตรงไหน โอ้ดาวอะไรลูกป๊าป๊าดูดาวอะไรนู่น ป๊าอย่านั่งเก้าอี้ตรงนู้นดีกว่า มานั่งเก้าอี้ตรงนี้กัน นี่มีรถรางด้วยน้อง ถ่ายรถราง ถ่ายรถรางหน่อย นี่ให้ดูวิวสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปเดินขึ้นสะพานตรงนี้กัน นี่ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาบนสะพาน ไอรอนบิดแล้ว ให้ดูรอบๆ ตอนนี้เที่ยงนะเนี่ย ยังเที่ยงอยู่นะเนี่ย นี่บนสะพาน มันมีคนมาคล้องกุญแจเต็มเลยอะเหมือนที่เกาหลีเลยเยอะคล้องกันเต็มสะพานไปหมดเลย
ร้องนะลูกร้องทำไมอ่ะ ไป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 
โอ้ป่ะไปแล้วไปแล้วป่ะ
มามามา
หนาวมาก มือเย็นแบบว่ามือจะแข็งแล้วอะมือชาไปหมดเลย อันนี้เรากำลังไปใจกลางจัตุรัส เฮ้ยร้านอะไรไม่รู้น่ารักไปหมดเลยอ่ะอ๋อนี่ไงบ้านเป็นแบบนี้แล้ว นี่ดูลายบ้านนะ
มาถึงแล้วเนี่ย
นี่อันนี้คือใจกลางจัตุรัสแฟรงก์เฟิร์ต สวยมาก ให้ดู รอบๆเนี่ย อันนี้มีต้นคริสต์มาสด้วยนี่ฝั่งนี้ก็สวย เมื่อกี้เราเดินมาจากทางนี้
ไวน์ร้อนไวน์ร้อน
นี่มีร้านขายไวน์ร้อนด้วย อันนี้เขาขายแบบ
อ่านไม่ออกอ่ะ
ให้แก้วปะ
น่าจะ แก้วอะไรอ่ะแก้วแฟรงก์เฟิร์ตอ่ะ
แก้ว
อะไรนะ
ธรรมดาเป็นแบบเป็นไวน์อุ่นๆ
อ่านไม่ออกอ่ะ
เป็นไวน์อุ่นๆ แก้วละ3 ยูโร นะ แก้วละ3 ยูโร นี่ไงป๊าป๊าไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย ไส้กรอกเยอรมัน3 ยูโรเชิญข้างในเขาบอก นี่มีต้นคริสต์มาสยักษ์ด้วย ถ้ามาเมื่อสัก2 วันที่แล้วมันจะมี ตลาดคริสต์มาส market อะเขาจะตั้งอยู่ตรงเนี้ย แต่วันนี้เรามาช้าแล้ว มันก็เลยเก็บไปหมดแล้ว หนาว ตอนนี้สงสารน้องเชอมากเลย
ไม่เขาแก้วไปคืนแล้วแหละ
น้องเชอหลับเนาะ
อย่าไปแอบ
เรากำลังจะเดินไปเรื่อยๆ อ้าวทำไมป๊าป๊าไม่เรียกเลยจะดูไอ้ตัวนั้นซะหน่อย อันนี้เป็นร้านหนังสือใช่ปะ หนังสือปะ ลมแรงมันหนาวมากเลย โอ้อันนี้ขายอะไรน่ากินจัง หลังจากเดินมาได้สักพักนะคะ เราก็มาเจอร้านเบอร์เกอร์คิงนะคะ ก็เลยแวะเข้ามาหลบหนาว แล้วก็หาอะไรทานที่นี่เลยค่ะ หลังจากออกมาจากร้านเบอร์เกอร์คิงนะคะ เราก็ตั้งใจกำลังเดินจะไปตลาดที่อยู่ใจกลางเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ เป็นตลาดแบบในร่ม แต่ปรากฏว่าพอเดินไปถึงนะคะ ตลาดปิดค่ะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ 24 นะคะ เป็นวันก่อนวันคริสต์มาสวันหนึ่ง ตัดภาพมาอยู่ในห้างนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในห้างไมไซค่ะ เป็นห้างใจกลางเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ เป็นห้างชื่อดัง แต่ว่าเนื่องด้วยจากวันนี้เป็นวันก่อนคริสต์มาสวันหนึ่งนะคะ ที่นี่เขาน่าจะเปิดทำงานกันประมาณครึ่งวัน ซึ่งตอนนี้ห้างกำลังปิดนะคะ ปิดแล้ว แล้วก็ร้านค้าในห้าง ร้านค้าข้างนอก คือทุกอย่างปิดหมด ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต เป็นมินิมาร์ท หรือเป็นร้านค้าอะไรทุกอย่างคือปิดหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงค่ะ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวในช่วงนี้ แล้วก็เตรียมตัวจะมาช้อปปิ้ง อย่าลืมทำการบ้านเกี่ยวกับวันหยุดมาด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะได้ไม่พลาดเหมือนเราค่ะ
จะเห็นได้ว่าทุกร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในห้างหรือว่านอกห้างนะคะ ก็คือตอนนี้ปิดหมดทุกร้านเลยนะคะ จากที่คิดว่าจะมาเดินช้อปปิ้งชิลๆนะคะ ปรากฏว่าอดเลยค่ะ
บรรยากาศ
ไม่มีร้านไหนเปิดให้ได้ซื้อของเลย
ในวันที่ ร้านปิดหมดทุกอย่างตอนนี้กำลังจะ4 โมงเย็นแล้ว คนเริ่มกลับบ้านหมดแล้วอ่ะ <sighs> หนาว เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับบ้านเหมือนกัน อันนี้โบสถ์อะไรไม่รู้อ่ะ สวยดี นี่เป็นร้านอาหาร
เนี่ยเบนซ์แท็กซี่เบนซ์ทั้งนั้นเลยเนี่ย
แท็กซี่นะคะ
เบนซ์ล้วนๆเลย ดู
เฮ้ย คันแรกสวยกว่าเพื่อนเลย
ปอร์เช่ปอร์เช่ นี่ แถมรุ่นใหม่ๆแล้วด้วยนะไม่ได้เก่าเกิน
ค่ะ เยอรมัน เมืองของเบนซ์นะคะ
ตอนนี้เราก็เดินย้อนกลับมาเพื่อที่จะกลับไปที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยจากวันนี้ทุกร้านปิดหมดเลย และตอนนี้ก็อากาศหนาวมากด้วย เลยไม่รู้จะไปไหนก็เลยจะกลับที่พักดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ยูโรนะคะ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คค่ะ ที่ใครมาแฟรงก์เฟิร์ตก็จะไม่พลาดที่จะแวะมาถ่ายรูปที่นี่นะคะ อ้อ อันนี้เป็นร้านขายไก่ย่างนะคะ ที่บังเอิญเปิดอยู่ร้านเดียวในย่านนี้ เราก็เลยไม่พลาดที่จะสอยกลับโรงแรมมา1ตัวค่ะ